สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู Toyota Hilux Tiger คันนี้นะคันข้างหลังผมนี้นะครับ นี่นะ นี่จะมารีวิวนะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอรีวิวรอบๆคันก่อนนะคันนี้รถเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะขอรีวิวรอบๆคันก่อนนะครับนะ นี่นะ ล้อเดิมๆนะครับคันนี้ เป็นตัว Hilux Tiger นะเป็นตัว ปี วันที่จดทะเบียนนะครับก็คือ สองห้าสี่ห้านะครับคันนี้ครับตามล้อตามซุ้มต่างๆนะครับอ่าคันนี้ อืมนี่นะ รถอยู่เพชรบูรณ์รถอยู่หล่มหล่มเก่านะ อ่าเดี๋ยวดู ผมจะเปิดให้ดูนะ จะเปิดกระบะให้ดูนะครับ อ่านี่ครับ ไม่ผุไม่กร่อนนะคันนี้ อืมครับ ตามนี้ก็ตามนี้เลยครับนี่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เนาะ นี่ครับ ดูใต้ท้องครับคันนี้ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะคันนี้นะครับ นี่นะมียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะ อืม นี่ครับมีมี นี่บ้างนะสีนะครับแต่เป็นรถเดิมๆรถบ้านนะครับคันนี้ อืมครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้พรบสองห้าหกห้านะครับคันนี้เดี๋ยวผมมาดูครับนี่ครับ จะอยู่หน้ากระจกนะ สองห้าหกห้านะ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ นี่นะฮะ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับคันนี้นะ อืมนี่ครับ ตามเบาะนี่ครับมีมีขาดมา อ่านี่นะครับหน้าเล่มนะครับก็คือวันที่ห้ากันยาสองห้าสี่ห้านะครับตัวสองพันห้านะครับคันนี้นะ ดีเซลนะครับ อืมคันนี้สามารถโอนได้นะกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับอ่าลองดูแล้วกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะ แอร์เย็นพวงมาลัย power คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ อ่ารถคันนี้เขาใช้งานอยู่นะ นะครับร่องรอยการใช้งานอยู่นะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนี่เป็นรถบ้านนะ นี่นะครับ อ่าพวงมาลัยก็ power ครับแอร์เย็น ไม้หน้าไม้สีฟ้านะครับคันนี้ อ่านี่ครับแอร์เย็นเลยครับคันนี้ กุญแจมานะครับ อ่าแรกเข้าเกียร์ว่างก่อนนะตอนนี้มันเกียร์ต้องเข้าเกียร์ว่างก่อนครับ เกียร์ธรรมดานะ โอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับเลขไมล์ตอนนี้สามแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทง่ายนะ พอสตาร์ทเสร็จแล้วไฟหน้าจอก็หายหมดเลยนะครับอ่า รถปกตินะไม่มีปัญหานะ อ่าโอเคนี่นะครับ จะลอง ออกเข้าเกียร์ง่ายครับอันนี้เครื่องดี อ่าครับไม่มีปัญหานี่ผมลองถอยหน้าถอยหลังดูก่อนนะ นะครับเครื่องเร่ง รอบดีครับเนี่ย อืมครับ แอร์เย็นนะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องกัน ครับ นี่กระจกไฟฟ้านะครับนี่นะ อืม เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับ นี่นะ เครื่องยนต์ยังร้อนอยู่เลยนะนะครับ นี่เครื่องเขาใช้งานปกตินะมันร้อนอยู่นะยังยังไม่ ยังไม่ได้เปิดนี่นะเพราะว่ามันยังร้อนอยู่นะครับ อ่า ก็สำหรับ Toyota Tiger คันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับก็ราคาที่เขาเปิดไว้นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาท หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาหาเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปนะนะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายแบบนี้นะ นะครับผมผมมีกลุ่มซื้อขายไว้ให้นะครับก็คือสามารถเข้ามาได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ นะครับปักหมุดไว้ให้เนาะอยู่บนสุดนะครับก็สามารถเข้ามาซื้อขายแต่จะซื้อก็ได้จะขายก็ได้เหมือนกันนะฟรีนะครับนะ และเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่ให้คาดพลาดคันใหม่ๆเนาะ เวลาผมลงคลิปคันใหม่ไปจะได้ทันนะครับกดติดตามแบบนี้นะ เวลาผมลงคลิปคันใหม่ๆไปจะได้ทันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ